สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพ้อกับ Phaka ในช่อง Phaka พาแซ่บคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้สิพาท่านผู้ชมกินหอยแครงค่ะ แล้วก็ ยำหยัง
ครับ ยำหอยนางรมครับผม
<laughs> สิพาพี่น้องกิน หอยแครงลวกเนาะค่ะ แล้วก็ ยำหอยนางรมเนาะมาค่ะจวดๆนำกันมื้อนี้กินกับหลานชายคือเก่าค่ะ เสียบ่เหงาเนาะ อ่ะจวดเลยหนูน่ะ หอยแครงตัวใหญ่ๆ จิ้มซีฟู้ดค่ะ จืดจัด น้ำจิ้มเพิ่นใส่ได้เลยส้ม เปรี้ยว ลองไป
ทำแล้วนะ ฮะ
ลองไปนี่
ลองแล้ว
เป็นไง
ก็หวาน
หวานบ่
หวาน
น่าคือรู้สึกว่ามันส้ม มากินถึกอิหยังมัน สองอย่างที่คล้ายๆกันส้มเนาะ ส้มนำ อยู่นี่ในลีอยู่นี่ แสดงว่านากินเค็มจนนาบ่ฮู้ว่ารสชาติอาหารคนอื่นเขาต้องเป็นแบบใด แม่นบ่
อืม ปกติผมบ่ค่อยกินเค็มปานใด
ปกติเฮ็ดเองก็คือ หนักปลาร้า
หอยแครงเขาเจ้าก็หน่วยใหญ่
แสดงว่าช่วงนี้ เป็นบางช่วงบางช่วงเห็นแบบน้อยๆ อย่างสองร้านคือกันไซส์เดียวกัน ไซส์เดียวกันราคาส่ำกัน กำลังดีอยู่เนาะหรือว่ามันสุกโพด
ผมว่ามันสุก
มันสุกเกินไปติ บอกเพิ่นว่าเอาสุกนิดนึง ก็เลยได้มาแบบนี้
อย่างแรกบอกเพิ่นนับให้ฟังเลยนับฮอด20เลยบ่เกิน10นับฮอด10เลย15
นับฮอดเท่าใดนะ
ประมาณ15นับบอกให้เพิ่นนับในใจฮอดประมาณ15เอาแบบถ้าน้ำเดือดๆแล้วค้างลง งั้นมันสิยังเป็นเลือดอยู่
น่าคิดว่าเพิ่นน่าจะฮู้นะถ้านาบอกว่าเอาบ่สุกเพิ่นก็น่าจะ เฮ็ดได้พอดี แซ่บเนาะ
ใส่ตัวนี้เลย
นั่งกินข้าวปานซังกันนะนั่งคนละแก่ มื้อนี้วันพฤหัสลงคลิปแต่ว่ามื้ออื่นสิเป็นวันเสาร์ ข้ามวันศุกร์ไป
มื้อนั่งกับเฮ็ดงานที่เก่าได้หยุดดีบ่
บ่ได้หยุดมื้ออื่นไปเฮ็ดงาน
กินไก่เพิ่นไหล ตักไปอ่างมันเลยได้ผัด
หลานชายในเฮ็ดงานอยู่ อยู่ร้านไหนนะบานาน่า โลตัส
สตูดิโอเซเว่นครับ
สตูดิโอเซเว่น
ครับ
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ติดกับบานาน่าบ่
ติดติดกันถัดกันสองสามร้านครับ
อ๋อ สตูดิโอ
ครับ
เซเว่น
ครับ
เป็นหยังต้อง
เรียกก็อยู่ในเครือบริษัทไอ้บอยอยู่นำกัน
เพิ่นขายโทรศัพท์เด้อค่ะไปอุดหนุนได้เด้อ
ครับผม
ถ้าอยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไปอุดหนุนเพิ่นได้ อันใดขายดีที่สุดตอนนี้รุ่นใด
ตอนนี้เป็น iPhone ครับ iPhone 13ขายดีสุด
iPhone 13บ่มีทดลองใช้งานฟรีสักปีบ่
โอ้มีอะ เฮ็ดงานในร้านยังบ่ได้ใช้
ทดลองใช้งานฟรี1 ปีบ่มีเหรอ รุ่นใหม่ล่าสุดมันรุ่นใด
ตอนนี้ยังเป็น13อยู่ครับ ปีนะ
iPhone 13
กำลังสิเปิดตัว14
Pro Max บ่ที่แพงสุด
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่มีแต่ลูกค้าโรงงานนี่ครับเงินเขาเจ้าหลายครับ แล้วก็เครดิตก็ดีพร้อมขอเครดิตให้ก็ส่วนมากก็ได้ครับ
อืม
เขามี statement ตลอดเนาะ เงินมันเข้าออกบัญชีตลอด
ควักปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บประมาณเนาะ
แม่น
เพิ่นใส่บัตรเพิ่นก็มี ส่วนลดพิเศษของเพิ่น เหมือนเพิ่นจะได้ส่วนลดจากในบัตรเพิ่นอยู่นะ ถ้าใส่บัตรเครดิต
บ่มีส่วนลดแต่เป็นพวก0%บ่มีดอก ว่าง่ายๆเอาราคาเครื่องมาหารเลย
กี่เดือนกี่เดือนก็0%มันมีจักเดือนแหน่
ครับ แล้วแต่บัตรครับผมแต่ หน้า First Choice ก็ประมาณ10เดือน ถ้า Express Cash หรือพวก
อืม
Speedy Cash ก็3-6เดือน
อืม
แม่นตกเดือน
เขาให้ดนปานนั้นเลยเหรอ
แม่นตกเดือนละพันกว่าบาท
อื
3 ปีเลยโทรศัพท์พังแล้วผ่อนบ่ทันเบิดอยู่
ม อืม อืม ป๊าดเดี๋ยวโท ถึงว่าเขานิยมใส่10 เดือนกำลังดีโดนโพด3 ปี
แม่น
บ่เข้าใจระหว่างเงินสดกับเงินผ่อนเป็นหยังคือราคาคือบ่ต่าง
จั่งใดนะ
เงินสดกับเงินผ่อนเป็นหยังราคาคือบ่ต่างกัน
ก็ตามราคาเครื่องเลยครับบ่ต่างเลย
นั่นแหละ บ่เข้าใจเป็นหยังคนใช้เงินสดคือบ่ลดให้เขา
เงินสดเงิน อืม
คือบ่มีราคาอีกราคาหนึ่ง ขายยี่ห้อเดียวเหรอ iPhone ยี่ห้อเดียวเหรอ
แม่นไม่ชอบกับคนโดยตรงเลย ไม่อันอื่นเลย
อืม มันมีหยังแน่นอกจากไอ้ โทรศัพท์
โน้ตบุ๊กครับพวก MacBook พวก แท็บเล็ตเอ้ยพวก iPad พวกนี้
ของ iPhone โดยเฉพาะ
แม่น
มื้อนี้น้ากับหลานเว้ากันบ่ฮู้ท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าเสียงค่อยเนาะเสียงเบา น้าก็เว้าค่อยหลานก็เว้าค่อยพอกันเลย สำหรับมื้อนี้ หอยแครงลวกกับไอ้ ยำหอยนางรมก็แซ่บทั้งสองอย่างเนาะค่ะ ท้ายคลิป Phaka ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ